โยกสิโยกสิ ก็แล้วแต่พี่อะพี่จะไปทางไหนล่ะ
ไม่โอ้มันดุ้งดิ้งดิ้งบิน
โยกเลยโยกเลยโยกให้มันไปดิโยกให้มันไปเดี๋ยวไปตามลมนั่นน่ะอ้าว อีกโยกอีกโยกค้างอีกอีก โอเค อีกโยกค้างไว้ค้างไว้ค้างไว้ดิ พี่อย่าให้มันแกว่งน้องแงงแงงนั่นดิ
ต้องประคองสติ๊กนะลำนี้ฮะ
เหรออ๋อของติ๊กมันบิน
โอ้ยมันท้าทาย
ท้าทายเหรอ
ท้าทาย
เดี๋ยวก็รีบลงหรอก
ไอ้หาเกือบล่อยางนะเมื่อกี้
ออกซ้ายเลยครับ
เหรอ
เมื่อกี้ออกซ้าย
แรงบิดมันอะ
ออกซ้ายปื๊ดเลย
กลายเป็นสนามแคบเลย
นี่คือนี่คือ first flight ป่ะครับ
เบิร์ด
โอ้ first flight ครับคนนี้ครับเจ้าของครับ <laughs> แล้วก็คนนี้ครับคน first ออกซ้ายปื๊ดเลยครับเกือบไป
ตามรถแล้วเหรอเนี่ย
torque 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 เยอะครับ
<laughs>
ตะกี้มันก็นั่นนี่ครับตะกี้มันก็ทวนอยู่นะครับ
torque มันเยอะไงคุณเต้ยเมื่อกี้เนี่ยมันบิดออกซ้ายเกือบซัดยางรถยนต์เนี่ย
ฮะ เฮ้ยทำไมมันขึ้นเนี้ย
หมดเวลาแล้ว
เนี่ยพี่ยศเวลา เวลาจะให้มันขึ้นน่ะเร่งอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไร
ตามลม
แต่ถ้าลมแรงๆนะพี่ ก็ต้องเตรียมรถยนต์ไปเก็บ เอ้ามันมันมีถอยหลังกันดีเนี่ยไปเลยไหมพี่ ไม่ต้องกลับมาสู้ลมไว้ ไม่ต้องเร่งเบา เอากลับมาเอากลับมา เอ้าดับเลยบรรลัยแล้วทีนี้มึงเลย
วิ่ง
นี่แหละมันลงอย่างนี้แหละพี่มันจะกระแทกหน่อยนะ <laughs> นี่แหละนี่แหละ
โอ้ย
ดับว่าทำไงอะ
จ๋าจ๋า
ไม่พังหรอก มันจะ